สวัสดีค่ะ ทุกทุกคนช่องอัมพรiceland chanel นะคะ วันนี้จะมาทำคลิป เดิน ดูโรงหนัง ภาพยนตร์ โรงหนังภาพยนตร์ เด็กๆก็จะไปดูหนังกัน โรงหนัง โรงหนังซัมปิโอ ภาษาไอซ์แลนด์ซัมปิโอภาษาไทยโรงหนัง โรงหนัง ถ่ายให้ดูนะคะดูวิวโรงหนัง กำลัง พากให้ดูนะคะ โรงหนัง วันนี้อากาศพอดีเลยอากาศลมมีลม เดินออกกำลังกาย เดินออกกำลังกายชมทิวทัศน์สวยๆงามๆ เมฆมนลมแรง ที่นี่ลมแรงมากนะคะ ประเทศไอซ์แลนด์ วันนี้เมื่อกลางวันฝนตก ตอนนี้สี่โมงเย็นแล้วนะคะ เมฆครึ้มหมดดำหมดเลยน่ะ เมฆครึ้มฝนจะตกอีกแล้ว มาเดินออกกำลังกายใช่ปะ ข้างบนมีรถวิ่งนะคะข้างล่างก็ทำ มีรถวิ่ง เหมือนอุโมงค์ ลอดใต้สะพาน อุโมงค์ลอดใต้สะพาน ลมแรง ฝั่งนู้นเมืองเขาโบ ไปชมทิวทัศน์ สวยๆงามๆ เนี่ยตึกสูงๆ ตึกสูงๆฝั่งนู้นนะคะบ้านคนแก่ บ้านเขาเลี้ยงดูแลคนแก่บ้านเช่าคนแก่ คนแก่ที่นี่มีที่พัก เราต้องซื้อ บ้านคนแก่ ดู มืด เมฆมืดหมดเลยนะคะเหมือนจะฝนจะตก อีกรอบหนึ่ง เมื่อเช้าฝนก็ตกแรงแล้วนะเราไม่ได้เดิน ออกกำลังกายเลยเพิ่งจะออกมาไงสี่ห้าโมงแล้ว ห้าโมงที่ ไอซ์แลนด์ที่บ้านเราก็ตีหนึ่งแล้วที่ไทยเลย ตีหนึ่งกับตีสอง ไอ้ ที่ไทยพี่น้องญาติญาติพี่น้องเพื่อนเพื่อน ใครอยากจะมาเที่ยวประเทศไอซ์แลนด์เมืองหนาวในขั้วโลก เหนือ เมืองหิมะเยอะที่สุด เมืองหนาวสุดๆเลยเนี่ย ช่วงนี้เดือน อากาศหน้าร้อนของเขาก็เลย ดีหน่อย เราก็เลยไม่ต้องใส่เสื้อหนามาก ดูฝั่งถนนฝั่งนู้นมีต้น รถขนดินนะเนี่ย รถขนดินไปตักที่ไหนไม่รู้นี่มาตักดิน เขาจะ เขาจะถมดิน จะสร้างบ้านอีกมั้งเนี่ย พากันจะสร้างบ้านอีกแล้วเอาดินมาถมเนี่ย โอ้ยดูเมฆดำบึดเลย คืนนี้ตกอีกแน่นอนเลยฝน ตกที่ไหนมากนั่นน่ะ วันนี้ก็ตกทั้งวันแล้วเนี่ย โอ้นู้นมันตักตรงนู้นใช่ ตักรถตักตักดิน กำลังเอาดินมาถมทำที่หรือทำ บ้านหรือเปล่าเนี่ย อากาศร้อนเราก็เดินออกกำลังกาย นี้ก็ทำ คลิป เดินออกกำลังกายให้ดู โอ้ยเขาทำอะไรเนี่ย ซัมเมอร์ดอกเหลืองๆนี่กำลังจะขึ้นแล้ว ซัมเมอร์แล้วก็ดอกไม้จะขึ้นสวยงาม เดี๋ยวฝนตกแล้วก็เดือนหน้าก็เดือนอีกเดือนสองเดือนจะได้เก็บเห็ดแล้ว